โอ้หาลางคนบ่เว้าความจริงเขาเจ้าก็ถือตัวอยู่นี่ <laughs> กันตีเมา คันเว้าถึงแล่นเป็นกิโลคือเขาเจ้าเว้ามันเปิด GPS ไปจากที่ไปฮอดพิกัดจอดมันก็รู้จักกิโลเมตรเนาะคันตีเมาตามที่เขาเจ้ากลับมาจมอยู่นี่ห่างเที่ยเลยพิกัดที่เว้าอยู่เป็น20กิโลก็มี
นะกิโลละจักบาท
15 บาท เฮาก็เปิด GPS เบิ่งอยู่ตอนนี้เฮาก็รู้แล้วว่า เจ้าของสิเสียเงินจักบาท เฮาบ่รู้จักมันบ่รู้จักพิกัดเรือนเฮาเฮาก็เอาโรงเรียนหรือเอาอนามัยหรือเอาวัด
ก็
มันก็รู้
เราไปพ่อใหญ่นั่นเรา ตะกี้หลานมันก็ ไปโดนแล้วล่ะ
เราไปน่าสิได้ประมาณวาง40นาทีได้แล้วล่ะ ที่เราไปส่ง ถ้าไปส่งไกลก็สิได้กลับมาเร็ว ตามนั้น
ในงาน
ถ้าตกลงเหมากันมันก็ต่อกันได้
แม่นนาอันรถสีไป ต่อรถขึ้นเจ้า
กาได้เสียไป
ห้อยพ่อใหญ่หนึ่งไปส่งเด็กน้อยผู้สาว ที่ทางเบอร์ใดบุ โอ้ยดีครับแม่อีนี่มันเด็กน้อยๆอยู่ในเย็นมันไปฮอดมันหาซื้อเนื้อซื้อหยังไปลาบสู่กินข้าวสู่เฮ็ดหาข้าวสู่กินก่อนจะให้เฮามามัน
แล้วมันก็สิหาให้กินเลยเป็นไปบ่ได้ดอกนอกจากเจ้าสิตลอดตลอดกับเขา
ไปฮอดเฮียนมันบ่ให้มาง่ายหาข้าวหาปลาสู่กินพร้อมก่อน
คนคิวทำมันเดี๋ยวผมโดนต้องคิว ครับคนปลาเนาะ
ไปจตุหรือไปเกษตรผมเลย เอา
ตุเกษตร
รถเกษตรออกจากโมง
6 โมงหมดแล้ว
2 โมง
6 โมงตัว
6 โมง
เดี๋ยวจะเข้ามา
เจ้าไปใช้ก่อนเกษตรหรือจตุก่อน อาจสามารถ
สามารถ 7 โมง
7 โมง
7 โมงเขามาอยู่นี่8 โมงออกทุกคน <laughs> ประมาณ7 โมงนี่ล่ะนี่แม่นบ่ล่ะ
ไปจอดอยู่กิโลศูนย์รถแม่
แม่นจอดโดนบางทีบางคันก็บ่เข้ามาพี่เด้จอดพุ่นเลย มา บางคันบ่เข้ามาพี่ บางคันจอดพุ่นเอาอีหลีมื้อนั้นผมมาส่งไว้ถามเอา รถไปไสว่าซั่นน่ะ
ย่างไปนี่ติ
ก็เลยแล่นไปส่งพุ่นเอารถมาอยู่พี่ว่าซั่น บ่ได้เข้าพุ่นว่าซั่นจอดพี่ว่าซั่นมันว่า
เราไปส่ง
ฮะหมายถึงอันบ่มีรถว่าง
มันประมาณนั้น เออ
ว่างแม่นหมดแล้วซุ่มจอดอยู่รถเหมาบ่แม่นแต่คันขาวคันไฟแขก
เบิ่ง เออทางนี้ก็แม่นทางนู้นก็แม่นแม่นทั้งสองทางหลายปันเอาหลายปันเด้ ไปใส่
คัน
ไป แถวบ้านสุดท้าย
คันเจ้าไป
บ้านสุดท้าย
บ้านหยัง เออใช่
เถิดไทยพูน
เธอไทยพูน
ดงเขาหลวง
เอาเจ้าคือบ่อนไปมีคนมารับบ่
บอก
เรากำลังหารถเหมาไปอยู่เย็น
โอเค
หาเราเนี่ย
ขี้ข้านค่ะ
เราผ่านหาป้าป๋อง
บ่มีคน ไปน้ำข่อยบ่
จะไปใส่
ก็แล่นผ่านแยกทุ่งเขาหลวงแต่ว่าเขาบ่ได้เข้าไปทางใน
เจ้ารถตู้สิโอ้บ่ขี้ข้านต่อรถเนี่ยมันบ่มีรถเข้าไปได้ในหัน
เออ เออคัน
ที่จริงอ่ะว่าไปแบบรถตู้ก็ได้แล้วก็ไปลงมันแต่ว่ามันบ่มีรถเขาเลยขี้ข้านค่ะ
คันเจ้าเมาเข้าไปเขาก็ไปตรงนี้ออกรถเลย
เจ้ารถหยังเจ้าจะ
รถตู้
เอาบ่
เถ้าแก่รถตู้เด่น
จักบาท
นะ
เหมาจักบาท
ไปพุ่นบ่
อืม
ได้ก็เขาจะแล่นลง
โล15 บาท
โล15 บาท
กันเว้ากันเป็นกิโล
เออ
เจ้าก็เปิด GPS เบิ่งกันตัว บ้านหยังชื่อบ้านเราโรงเรียนเอาโรงเรียนเป็นหลัก
20 กิโล
ไปอันประมาณ บ้าน
25 กิโล
เลยบ้านย่างจางไป บ้านย่างโคก
ฮะ ไปทางไหนพุ่นน่ะ
มันก็ไปทางโค้งมันก็เลยไป ทางอดีโกน
พูดอ่ะโอ้
เอ้า
มาที่กรมหมด
มันท่านได้ถึง
เอามาที่กรมหมดแล้ว บอก
ฮะ
ไปบ่ได้ไปทางไหนพุ่นน่ะ
เออเออเออใช้เครื่องใช้อันนี้ของไป